โอมสันเด มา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 เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เอาใส่เอาใส่เอาใส่บาทได้กันเลยนะ แม่ออกเองบ้านบึงขยองของเฮาเองมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาขององค์โมทนานะพ่อแม่ครูอาจารย์ของเฮาเป็นจำนวนปัจจัยอยู่ ห้าสิบพันกีบสาธุเอาห้าพรได้ไม่ออกเด้ออ่าสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคา
คนเยอะครับ
โกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
แป๊บเดียวคนเต็มเลยนะฮะ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งคนแน่นเลยนะครับแสดงว่าคนจะเริ่มมากัน ตอนสองทุ่มอย่างเงี้ยนะฮะ
ภา ลังสาธุ
มันน่าจะเต็มไปจนถึงสี่อ่าสามทุ่มเนี่ยน่าจะเยอะ
ท่าน ท่านที่เด้ อ กินจะบกจงจะลงปรารถนาสิ่งหนึ่งประกันใดก็ได้ส่วนหลังก็มุ่งมาปรารถนาเด้อ
นะคนแบบ
อาผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธามีหอผู้ใด อ่าเพิ่นว่าจับแขนสูงจูงแขนแฟนจับแขนลุงจูงแขนป้าจับแขนน้องจูงแขนอากันเข้ามาได้เด้
อยากจะกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> มาเที่ยวงานแบบนี้เนี่ย
อ มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบางว่าค่าเงินกีบขอได้เงินเต็มผ้าค่าเงินดอลลาร์ขอได้เงินเต็มโอ่งค่าเงินยูโรขอได้เงินเต็มพัน
สาวๆเยอะครับ
ค่าเงินมันขอได้เงินเต็มหีบค่าเงินกีบให้เจ้าอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทา
คนเยอะนะฮะวันแรกนี่คนก็เยอะมากแล้วนะครับเพราะว่ามัน เอ่อแต่มันก็ไม่แออัดนะ มันกว้างขวางนะครับพื้นที่แบบกว้างขวางมากนะครับวัดพระธาตุหลวงนะครับ คือ คนเยอะ น่าจะหลายหมื่นคนนะครับมาเที่ยวงานวันแรกนี่นะครับ มีรถแบบนี้บริการด้วยนะครับถ้าใครขี้เกียจเดินนะก็มีรถไปบริการนะครับ นะฮะ ร้านค้าร้านขายเยอะครับ นะฮะของกินก็เยอะนะครับ <laughs> นี่คือโซนด้านหลังของพระธาตุหลวงนะครับโซนด้านหลังนะครับ โซนนี้คือโซนด้านหลังนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่ วัดธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับเป็นงานวันแรกนะครับ ผมคงจะมาทุกวันนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ <laughs> มาเก็บภาพสวยๆนะครับ นะฮะของกินเยอะมากนะครับ <laughs> คนก็สองทุ่มนี่คนกำลังเยอะเลยนะครับ สองทุ่มเลยนะฮะ
สาธุออกเด้อไม่ออกโอสีโซภาอ่า บาทเป็นต้อยของสภาพเรื่องสัญญา
ลูกชิ้นมีนะครับ ขายดี
อ่าเป็นว่ามีลมของมีไม้เสียวมีความเมตตาที่วัดว่าวิริยกุศลทั้งสี่
ปิ้ง ไส้กรอกต่างๆนะครับ
เอ้ อันปัจจัยแม่นเขาใส่บาตรได้ออกมาใส่บาตรเลยอ่า
มี แต่ผมว่าผมจะ
เจ้าหน้าที่ได้อ่านชื่อเจ้าภาพอ่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
มี เอาหนึ่งครับ เอาหนึ่งเจ้า
พออตามมารวยพอออย่างเนาะ
บรรยากาศตรงเฮือนลาวนะครับ ประมาณสองทุ่มนะฮะคนเยอะมากเลยนะฮะช่วงนี้นะครับ สาวๆก็จะมานะฮะเช่าชุดแบบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยช่วงเวลาประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละครับคนจะเยอะนะครับ นะฮะ เช่าชุดถ่ายรูปนะฮะ เอ่อเสื้อผ้าสวยๆนะ ผ้าสิ้นลาวสวยๆเยอะเลยนะครับ ก็เหมือนกับโปรโมทไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ นะฮะข้างบนนั่นนะครับเงินลาว แม่ค้าคนสวยใส่ชุดไตดำ ลูกกัน มาจากเมืองใด ฮะ
นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงเวียงจันทน์วะลูก คือใส่ชุดไตดำ ใส่ชุดซื่อๆ <laughs> แม่ค้าน้อยนะครับน่ารักดี อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละครับ ไม่ได้หมายความว่าเธอใส่ชุดนี้แล้วจะเป็นไตดำนะไม่ใช่นะ ดูฮะสาวๆเยอะมากเลย เราก็ คือถ้าใครอยากจะมาจอบผู้สาวก็มางานนี้แหละครับเยอะมากครับ อันนี้สำหรับโซนครอบครัวนะก็จะมีแบบแต้ม ต่างๆนะครับ นะแต้ม นะฮะเป็น เอ่อ โอ้ยน่ารักอ่ะ ตัวเล็กน่ารักมากเลย ชุดลาวเนี่ยมันมันมีเสน่ห์นะผมว่านะครับผ้าสิ้นเนี่ยนะฮะ ผ้าสิ้น สวยดีอะ อากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ได้หนาวนะครับหมายว่ามัน กำลังดีเลยนะครับ แต่ดูนะฮะสาวๆเขาจะมาอันเนี้ยเช่าชุดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ใส่ชุดถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยนะครับ โน่นโอ้โหสวยเลยอะ สวยสวยข้างบนนั่นนะฮะ เฮือนผูกรักแหกเสี่ยว สวยดีครับ สวยสวย โซนนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ <laughs> จริงๆตีไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าเด็กๆเขาทำอะไรก็น่ารักนะฮะ หมายถึงว่ามาถ่ายรูป คืออ่าชุดที่ทำเนี่ยก็จะมีทั้งไทยลื้อไทยดำ นะฮะไทยแดงอย่างเงี้ยนะครับ ผ้าสิ้นเนี่ยก็สวยๆนะครับ ก็เหมือนกับขายไปด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นโซน วี ไอ พี นะฮะ สาวสวยเยอะจริงๆครับบอกเลยนะฮะถ้าใครอยากจะมาจอบผู้สาวนี่มางานบุญธาตุหลวงนี่แหละครับ คือมันไม่แออัดไงฮะ พอมันไม่แออัดนี่ก็คือหมายความว่าสามารถที่จะชมได้อย่างสบายใจเลยนะครับ มันไม่เบียดกันนะครับ บางทีจังหวะดีๆก็ขอเขาถ่ายรูปเขาก็ให้ถ่ายแล้วนะครับ เนี่ยสามสี่รายผมก็ถ่ายไปแล้วนะถ่ายคลิปด้วยนะ
นั่นแล้วนั่นมา ปาริปุเปืองเรื่องบอนสุขี มาขอจงมีคุณสี บ้องฉลองพระบาทให้สูงสวีสีสหาเยรักยืนมันถึงเยรัติการคุณจะ
สวยมากอะ <laughs> เนี่ยแม่นางน้อยนี่สวยอะ โอ้โหใส่อะสวยมาก โซนอาหารก็เยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันราคามันไม่ได้แพงอะไรนะฮะโซนอาหารนะครับ ทางโซนนี้เป็นโซนอาหารนะครับ แบบกว้างขวางนะครับ นั่งแบบไม่แออัดนะฮะ เพราะว่า พระธาตุหลวงเนี่ยมันพื้นที่กว้างขวางนะวัดธาตุหลวงเนี่ยนะครับ โอ้จุคนได้เยอะครับ ไม่แออัดนะฮะ น่ามาเที่ยวงานนะบอกเลยนะครับ
ยิ้มค่ะฟ้ายิ้ม
โซนอาหารนะครับ อาหารการกินนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเบียดเสียดกันนะ <laughs> แบบมันมันโล่งอ่ะ รู้สึกชอบนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ โซนกินข้าวนะครับ โซนนั่งกินข้าวนะครับ
อ๋อมึงเพ้อๆก็เลยมีรอยไทย
ณภาเฮือนลาว ชุดสวยดี
แสนปี สาธุอนุโมทนาพรได้ไหมออกเด้อ สุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
คนจะเยอะประมาณช่วงสองทุ่มนะครับ
เจ้าอยู่ดีมีแห่งเด้อมีส่งใจความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่นี้ทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงที่อย่าได้เกิดมีแก่หาตอนรับไปได้เงินพันนอนฝันไปได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแก้วคำโอ้ดีแหละคือชีวิตของเราเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดก็ว่าได้ในวันนี้นะ
คนเยอะมากครับช่วงเวลานี้นะครับ <laughs> น่าจะหลายหมื่นคนนะ ลานนั้นกว้างใหญ่นะฮะที่นี่นะฮะมัน
ลาภและเงินอะไรเข้ามาในชีวิตเฮา
คนเยอะมากเลยนะฮะ ดูนะฮะ เต็มเลย <laughs> สาวๆก็เยอะนะ คนก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับ ประมาณสองทุ่มกว่าๆก็ทยอยกลับกันเยอะแล้วนะครับ
มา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  มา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  ซิมฟรีซิมฟรี อ่าไปที่ พันตีโฟมนะมือนะ ย่างกายไปกายมาดิจะเฝ้าย่างกายนะ
ซื้อน้ำมัน
แวะเข้ามาซิมกันก่อน
ซื้อน้ำมันทอดซื้อ
ใครย่างมาแล้วขอให้กันซิมฟรีเลยนะเดี๋ยวไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นขายเนาะ ให้ทุกคนลองซิมฟรีมีสองรสชาตินะผลิตภัณฑ์ตีโฟมของเขา อ่าเลือกซิมได้เลย ซิมแล้วอย่าลืมนะซื้อไปลองส่งกินอยู่บ้านลองไป ตัวนี้นี่รสชาติมันที่มีหลายรสชาติอย่างเงี้ย